สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยผมก็จะซื้อ ไอ ดี ไก่ตันคิงเลกาซี่จำนวน สิบ ไอ ดี มารีวิวนะครับผมก็ผมจะซื้อ ไอ ดี ที่การันตี หนึ่งร้อยมณีขึ้นไปนะครับราคาก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับผม ไอ ดี นี้รายละเอียดมีการันตี gem หนึ่งร้อยมณีขึ้นไปนะครับเลเวลสุ่มถึงสอง สองพันห้าร้อยถึง สี่พัน นะครับทุกคนแล้วก็สุ่มเงิน ยี่สิบ ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านนะครับผมซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ย ได้ของมาประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย โอเคครับผมตอนนี้นะผมก็เข้าสู่ ไอ ดี ที่หนึ่งมาแล้วนะครับผม ไอ ดี ที่หนึ่งก็ได้ gem หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับผมแล้วก็เลเวลอยู่ที่ สามพันแปดสิบหกครับเงินอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านเบลีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ของกันเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับผมของของก็มีดาบบอสเรือนะครับระดับ Legendary สองเล่มนะครับทุกคนแล้วก็มีเป็นกุลามาสานะครับผมดาบอื่นก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับดาบเล็กๆน้อยๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของ อุปกรณ์เสริมนะครับผมในส่วนเครื่องแต่งกายนะครับเครื่องแต่งกายก็มีขากรรไกรเจ้าทะเลนะครับผมของก็ มีระดับสีม่วงแค่หนึ่งอันนะครับผมอันนี้สีม่วงสมรู้นะครับแล้วก็วัสดุก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับ ไอ ดี แรกก็ มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ที่สองกันเลยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้า ไอ ดี ที่สองแล้วนะครับผม ไอ ดี ที่สองก็ได้เป็นเผ่าสกายเปียนะครับทุกคนก็เงินมีอยู่ สี่สิบแปด ล้านเบลีนะครับผมแล้วก็ gem อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผม ไอ ดี นี้เลเวลเกือบตันเลยนะผมได้มา สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ไอ ดี เมื่อกี้ได้มา สามพัน นิดๆคนก็มาดูในส่วนของของเลยนะครับว่า ไอ ดี นี้นะผมได้อะไรนะครับทุกคนในส่วนของของก็มีเคียวนะครับผม ไอ ดี ที่สองก็ได้เคียวแล้วนะครับน้องๆ เลยนะครับใครที่อยากจะสุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับผมหรือใครไม่อยากสุ่มในเว็บก็สามารถ ไปในเพจร้านได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะปักไว้ข้างล่างให้เหมือนกันนะครับทุกคนก็ ไอ ดี ที่สองได้เคียวแล้วก็ดาบมูลามาสะนะครับทุกคนระดับ Legendary สองเล่มนะครับผมก็ของอื่นก็มีประมาณนี้อะครับผม <laughs> แอคเกินไปปะได้เคียวคือแอคเลยนะครับทุกคนก็มาดูในส่วนของเครื่องอุปกรณ์เสริมนะครับก็เป็นเครื่องแต่งกายนะครับได้เป็นสร้อยไคเดไคโดนะครับผมเป็นสร้อยคอมังกรนะครับได้มาหนึ่งอันนะระดับ Legendary นะครับทุกคนก็ระดับอื่นๆประมาณนี้นะครับทุกคนมาดูในส่วนของวัสดุกันเลยนะครับก็ได้เป็นที่เสกบอสไคโดนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นก็มีประมาณนี้นะครับผมอันนี้เราก็จะมาลุ้นน้ำยาฟีนิกซ์กันนะครับผมเคยสุ่มได้นะทุกคนก็ในส่วนของผลปีศาจกับของสะสมก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับทุกคนโอเคครับ ไอ ดี ที่สองก็ได้เคียวมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ที่สามกันเลย มาแล้วนะครับทุกคน ไอ ดี ที่สามนะครับอันนี้เผ่าอะไรอ่ะทุกคนเผ่ามิงเหรอผมได้มาเป็นเผ่ามิงมั้ง ไอ ดี ที่สามนะครับแล้วก็ได้เลเวลมา สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ นะครับผมมันนีอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด นะครับแล้วก็เงิน สี่สิบแปด ล้านเบลีนะครับผม ไอ ดี นี้ก็ มาดูในส่วนของของเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะได้เคี้ยวอีกหรือเปล่านะครับอันนี้หวังสูงไปเปล่าวะก็ ไอ ดี ที่สองนะครับได้เป็นดาบบอสเรือแล้วก็สามดาบโซโลนะครับทุกคนของอื่นก็ตามนี้เลยนะครับผมในส่วนของเครื่องแต่งกายนะครับ ไอ ดี ที่สามก็มี อืม ของก็ประมาณนี้นะครับทุกคนยิบย่อยๆนะครับวัสดุก็ น้ำยาฟินิกซ์มีไหมไม่มีนะครับผมก็ ไอ ดี นี้มีแค่ดาบบอสเรือกับ เอ่อสามดาบโซโลนะครับทุกคนมา ลองใส่ดูนะครับโอเคครับทุกคน ไอ ดี ที่สามก็ได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ที่สี่กันเลยมาแล้วครับทุกคน ไอ ดี ที่สี่ก็เผ่าอะไรวะเนี่ยมีเขาด้วยทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะมิงเหรอทุกคนไอมีเขานี่คือเผ่าอะไรวะจะมิงมั้งครับโอเคครับผม ไอ ดี ที่สี่ก็ได้ไปเป็นเผ่ามิงนะครับผม ไอ ดี นี้ได้ gem อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้านะครับเลเวล สามพันหกร้อยหกสิบ เงินก็สามสิบแปดล้านเบลีนะครับผมมาดูในส่วนของของกันเลยนะครับว่า ไอ ดี นี้ผมจะเกลือหรือเปล่านะครับก็คือเปิดมาสาม ไอ ดี แล้วครับยังไม่เกลือเลยขอเกลือสัก ไอ ดี ได้ปะแล้ว ไอ ดี หน้าเดี๋ยวผมจะจัดเคียวนะครับทุกคนมาเปิดเลยนะครับผม ไอ ดี นี้ก็ผมดาบมุรามาสากับสร้อยไคโดนี่ขายกี่บาทผมไม่แน่ใจนะครับผมก็เลเวล สามพันสามร้อยหกสิบ นะครับ gem อยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วก็มันเบลีนะครับทุกคนอยู่ที่สามสิบแปดล้านนะครับผม ไอ ดี นี้ก็ไม่ถือว่าแย่นะครับก็ได้เลเวลมาได้เงินแล้วก็ได้ gem นะครับผมของก็ตามนี้เลยนะครับผม ไอ ดี ที่สี่นะครับก็ เกลือสม คำขอเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ที่ห้าดีกว่านะครับว่าผมจะได้ตึงๆหรือเปล่านะครับผมกันเลยมาแล้วครับทุกคน ไอ ดี ที่ห้าก็ได้เป็นเผ่ามนุษย์เงือกนะครับผมมีคลิปด้วยนะแล้วก็ผมสุ่มมาได้เป็นอะไรเนี่ยผลปีศาจเอ่อหมาป่านะครับป่ะหมาป่าหรือเปล่ากินดูนะครับน่าจะใช่นะครับทุกคนก็ ไอ ดี นี้นะครับผมน่าจะ ที่ห้านะครับมี gem อยู่ที่สองร้อยสิบห้านะครับเลเวลก็สองพันเจ็ดร้อยนะครับผมก็มันนีอยู่ที่เอ้ยมันนีไม่ใช่มันนีดิเงินมีที่สี่สิบสองล้านเบลีนะครับผมของของกันเลยนะครับของก็มีระดับ Legendary สามเล่มนะครับมีมุรามาสาดาบบอสเรือแล้วก็สามดาบนะครับดาบบอสเรือนี่หายากหรือเปล่าทุกคนทำไมมันรู้สึกว่าผมได้ง่ายจังวะ ก็เครื่องแต่งกายนะครับยังไม่มีอะไรนะครับผมก็เครื่องแต่งกาย ไอ ดี นี้ไม่มีนะครับผม วัสดุก็ตามนี้เลยนะครับผมได้น้ำยาฟินิกซ์วะทุกคนมันออกยากมากเลยนะครับผม ก็มีคนเคยได้นะผมเคยไปดูรีวิวทางร้านเขาก็แบบไอดีนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับได้น้ำยาฟินิกซ์ด้วยนะครับทุกคนโคตรคุ้มเลยครับผม ไอ ดี ที่ห้าผมก็ได้ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับว่าผมเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับทุกคนไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ไอ ดี นี้ก็ ไอ ดี ที่หกนะครับผมสุ่มได้มาเป็นเผ่าสกายเปียนะครับผมมีปีกด้วยนะก็เลเวลอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะครับผมมี gem ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับแล้วก็ได้เงินมาประมาณสี่สิบเจ็ดล้านเบลีนะครับผมก็มาดูในส่วนของของกันเลยนะครับว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมจะได้ของอะไรบ้างนะครับทุกคนก็เปิดมาเลยแล้วกันนะครับผมอุ้ย ไอ ดี นี้ผมเกลือนะครับทุกคนไม่เป็นไรครับผม ไอ ดี ที่แล้วผมได้แบบของดีๆมาเยอะแล้วนะครับผมก็มาดูในส่วนของเครื่องแต่งกายดีกว่านะครับว่าได้อะไรบ้างก็ยังดีนะครับผมได้เป็นสร้อยไคโดมานะครับผมแล้วก็ส่วนของชิ้นส่วนนะครับก็มีแค่ที่เสกไคโดนะครับของก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็ ไอ ดี นี้ผมได้เกลือมานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับทุกคน โอเคครับผมก็เข้า ไอ ดี ที่เจ็ดมาแล้วนะครับผมเอ้ย อะไรนะเนี่ย มีไก่ตันเหมือนกันนะครับทุกคนข้างบนโอเคครับ ไอ ดี ที่เจ็ดก็ได้เงินมาประมาณสิบเจ็ดล้านเบรีนะครับผมแล้วก็มันนี่อยู่ที่สองร้อยเก้านะครับผมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่อยู่ที่สองร้อยเก้านะครับทุกคนแล้วก็ได้มาเลเวล สามพันสองร้อย นะครับนะ ก็มาดูในส่วนของของกันเลยนะครับ ไอ ดี นี้ได้เป็น ดาบวอดเรืออีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โหระดับ Legendary สามเล่มเลยนะครับ ไอ ดี นี้ก็ ไม่เกลือนะครับผมถือว่าดีเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี ละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแล้วก็ในส่วนเครื่องแต่งกายก็มีประมาณนี้นะครับวัสดุก็ ที่น้ำยาฟินิกซ์ไม่ออกเลยว่ะคลิปนี้น่าจะไม่ได้นะครับทุกคน มานะครับทุกคนเมื่อกี้น่าจะ ไอ ดี ที่เจ็ดนะ ไอ ดี นี้ก็น่าจะเป็นแปดหรือเปล่าทุกคน <laughs> ลืมหมดแล้วนะครับก็ได้มานี่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ ไอ ดี นี้เลเวล สองพันห้าร้อย นะครับทุกคนแล้วก็ได้เงินมาสามสิบสามล้านเบรีครับในส่วนก็มี ดาบมุรามาสานะครับผมก็ของประมาณนี้นะครับ ในไกด์ก็มีสร้อยไคโดอีกแล้วนะครับก็ในส่วนชิ้นส่วนก็ตามนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบไปไวๆเลยนะครับถ้า ไอ ดี ไหนแบบได้ของดีเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับทุกคนไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยโอเคครับทุกคนก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่เก้านะครับผมก็ได้มาเป็นเผ่ามนุษย์เงือกนะครับผมแล้วก็ได้มณีอยู่ที่สองร้อยนะครับทุกคนก็เลเวลอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ อันนี้เลเวลเอ่อ ตรงการันตีนะครับก็สามารถใครที่แบบได้เหมือนผมตรงก็สามารถทักไปหาทางร้านได้นะครับผมก็เวลา search เนี่ยอัดคลิปด้วยนะครับทุกคนอัดตั้งแต่ตอน search แล้วก็เข้า ไอ ดี นะครับโอเคสามารถไปเคลมได้นะครับ ไอ ดี เนี้ยผมได้มาเวล สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ครับแล้วก็ gem อยู่สองร้อยหนึ่งนะครับก็มณีอยู่ที่สาม เอ็ดล้านนะครับแต่ว่า ดูของกันเลยนะครับของก็ได้เป็นมุรามาสะแล้วก็ของตามนี้นะครับผมแล้วก็อุ้ย อันนี้ระดับ limited เลยนะครับผมหัวเจ้าทะเลนะครับซึ่งผมก็ได้มานะครับซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ย ผมไม่ติดเรื่องรีวิวนะเพราะว่าผมเนี่ยจะสุ่มมาหาของนะครับทุกคนก็ของผมก็ได้ ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ที่สิบกันเลยนะครับผมไปดูที่สิบกันเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามา ไอ ดี ที่สิบกันแล้วนะครับผมก็เป็น ไอ ดี สุดท้ายนะซึ่ง ไอ ดี เนี่ยผมได้มานีร้อยหกนะครับผมแล้วก็เลเวล สี่พันสามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมได้เงินมาประมาณเกือบสี่สิบล้านนะครับทุกคนก็ ของมาดูกันเลยนะครับก็ได้เป็นดาบมุรามาสาแล้วก็ของยิบยิบย่อยๆนะครับผมแล้วก็เครื่องแต่งกายก็มีหัวอะไรเนี่ยหัวไฮด้าหรือเปล่าทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับส่วนของ ส่วนนะครับก็เป็นที่เสกบอสหมดเลยนะก็ของก็มีตามนี้นะครับทุกคนผมเนี่ย ไม่ได้น้ำยาฟินิกซ์ว่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยมาล่าน้ำยาฟินิกซ์หน้านะครับทุกคนถ้าใครเนี่ยอยากให้ผมรีวิวคลิปอะไรนะครับผมอยากรีวิว ไอ ดี ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าในร้านเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคน ก็ในส่วน ไอ ดี ในร้านนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่กดลิงก์มาแล้วนะครับผมยังไม่สมัครเนี่ยก็กดสมัครแล้วก็เข้าสู่ระบบมาได้เลยนะครับผมแล้วก็จำ ไอ ดี มาดีๆนะครับถ้าใครเติมเงินก็กดเติมเงินนะครับผมสำหรับใครที่ใช้เว็บไม่เป็นเนี่ยผมมีคลิปสอนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ ขวาบนให้นะครับผมอันนี้นะครับกดได้เลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ไอ ดี กันเลยดีกว่านะครับว่าทางร้านเนี่ยมีอะไรขายบ้างนะครับผมก็มี ไอ ดี การันตี หนึ่งถึงห้า หมัดนะครับทุกคนเลเวล สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึงเลเวลตันนะครับทุกคน ไอ ดี ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ การันตี หก หมัดนะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันของ ไอ ดี นะครับ ไม่ใช่เป็นเผ่า วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี การันตีดาบคู่โอเด้งนะครับทุกคน ก็ได้ของตามนี้เลยนะครับ น่าจะการันตี หก หมัดนะครับผม แล้วก็มีดาบโอเด้งนะครับ แล้วก็สุ่มดาบอื่นๆครับ แล้วก็มาดูเลยนะครับ ให้กดเพิ่มเติมนะ ก็จะสามารถเลือกดู ไอ ดี ได้นะครับผม ก็มีผลการันตีผลเสือด้วยนะครับ แล้วก็มีโมจิตื่น มี ไอ ดี เผ่า วี สี่ tier หนึ่งนะครับผม ก็สต็อกก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับผม เลื่อนดูในสต็อกได้นะครับ สำหรับใครที่จะเติมเงินก็ดูสต็อกก่อนนะครับผม ก็มี สิบด้วยนะครับ ก็เป็น ไอ ดี เผ่า วี สี่ ขั้น สิบ เลยนะ ไอ ดี เผ่า วี สี่ ขั้น สิบ แล้วก็อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ผมรีวิวไปนะครับผม ก็เป็นไก่ตันคิงเลกาซี่เวลไม่ตันนะครับ ก็เป็นแบบสุ่มมันนี้ไปนะครับผม ก็ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเพิ่มมณีขึ้นมาให้นะครับผม แล้วก็รีเวลก็จะแบบการันตีรีเวล สี่พัน นะครับผม อันนี้ก็น่าจะรีเวลไม่ตันไม่ได้ขึ้นโลกสามนะครับ หรืออาจจะมีขึ้นโลกสามก็แล้วแต่ดวงนะครับ ทุกคนไปสุ่มกันเอาเองนะครับ ก็ ไอ ดี นี้การันตีเงิน สี่สิบ ล้าน แล้วก็มณีสามร้อย บวกนะครับ ไอ ดี ต่อไปนะครับ ก็เป็นราคาแบบ สองร้อย อัพขึ้นมานะครับผม ก็มณีอยู่ที่สองเอ้ย ไม่ใช่ สองพัน ดิ หนึ่งพัน เลยนะครับทุกคน เพิ่มมาแบบอย่างเยอะเลยนะครับผม ก็มีโอกาสได้เคี้ยวได้ของแรมากขึ้น ไอ ดี ที่สุ่มมณีเยอะขึ้นก็มีมีโอกาสได้ของแรมากขึ้นนะครับทุกคน ก็เลเวล สี่พัน เหมือนกันนะครับผม สุ่มเงิน เจ็ดสิบ ล้านขึ้นไปนะครับทุกคน สำหรับใครที่แบบ ไอ ดี ไม่ตรงตามการันตีนะครับผม สามารถอัดคลิปไปเคลมได้เลยนะครับ เขาก็เขียนในหมายเหตุนะครับ กรุณาอัดคลิปตั้งแต่ ซื้อจนเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เช็คของว่าใน ไอ ดี เนี่ยตรงตามการันตีหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ตรงเนี่ยทางร้านก็จะ เคลมให้นะครับ ถ้ามีคลิป แต่ถ้าไม่มีคลิปเนี่ยทางร้านก็จะไม่รับประกันนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ คนใครที่อยากซื้อก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน
道のちもしちちもちも君の気持ちまみむめにも雨のち晴れてなんかちょっと。